ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็มีบรรยากาศผ่อนคลายแบบสบายๆ ในรูปแบบของการเก็บผักของคุณพุฒจุ๋ยมาฝากทุกคนกันค่ะ ซึ่งผักริมระเบียงเหล่านี้เป็นผักที่คุณพุฒปลูกเองแบบออร์แกนิก ไร้สารเคมี 100% ค่ะ บรรยากาศจะชิลมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ
คนทำอะไรกันนะ
ได้เวลาแล้ว
มันเกินเวลาแล้วนะหนูอะ
เกินเวลาแล้ว
หนูว่ามันยาวยืดปืดตืดไปหมดแล้วนะ นี่คือต้นอะไร red oak
คอสแดง
คอแดง
แต่ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่
แล้วต้นเนี้ย
ผักกาด
ผักกาดไม่ห่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใคร ใครรู้ทีว่าทำไมผักกาดคุณพุฒเขาไม่ห่อ
แดดด้วยมั้ง
มันมีว่าที่ดีสุดเลยนะ
ดินด้วยมั้ง
คะน้าลูก
คะน้าเดี๋ยว
คะน้าได้กินเลยเนี่ยวันเนี้ย
ก็ต้องโดนเหมือนกันคะน้าเนี่ย ไม่รอดหรอก
ไม่รอดเหรอ
แต่ใบงามมากเลยนะ
ก็คือกินสลัดได้
ใหญ่จัดเลย นี่คือแบบ
โอเค
ดินคุณภาพดีมาก
โอเคโอเค
เป็นงามนี่ใบเสียวๆก็ไม่เอา ทิ้งไปเลย ทิ้งไว้ในนี้แหละให้มันเป็นปุ๋ยต่อ
แล้วคอธรรมดา
เรียกว่าเป็นคู่รักที่น่ารักมากเลยค่ะ เพราะทั้งคู่ชอบปลูกผักไว้กินเอง ซึ่งก็ดีต่อสุขภาพมากๆค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ